สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2นะคะ วันนี้เป็นวันที่เอี้ยงคุยกับเพื่อนแล้วลงตัวนะคะ เอี้ยงก็ฉันออกบ่าย 2เธอก็ออกบ่าย 3เธอก็ดูแลให้นะคะก็ยังช่วยนะคะ วันนี้นี่ แล้วก็ดูเหมือนฝนจะตกนะคะ ว่าจะไปซื้อของสักหน่อยนี้จะได้ไหมเนาะออกบ่าย 2นี่มันเป็นอะไรที่มันดีกว่าออกบ่าย 3ครึ่งเลยนะคะ ซึ่งทำงานแบบว่า จะให้เราทำงานเลทได้ขนาดที่แบบว่า ถึงชั่วโมงครึ่งมันก็ไม่ไหวแล้วค่ะมันร่างกายมันล้าแล้วนะคะทำทุกวัน ไปกันดีกว่านะคะ จะทันซื้อของก่อนหรือเปล่าว่ากลัวฝนตกมากเลยนะคะ นี่ แต่มีร่มค่ะ ในขณะที่เดินจะไปขึ้นรถที่สถานีเมโทรนะคะ ก็เจอเด็กวัยรุ่นนะคะ รุ่นจริง ๆ ค่ะ รุ่นที่แบบปั่นจักรยานน่ารักอะค่ะ ก็โรงเรียนประถมนะคะเขาเลิกแล้วนะคะ อย่างนี้ไงคะพ่อแม่ก็มารับแล้วก็สนามนี่ก็เขามีคนเล่นเทนนิสด้วยนะคะ ไอ้คันจะไปแวะดูก็ไม่ใช่ที่นะคะเพราะเราต้องรีบกลับบ้าน ไปพักผ่อนเล่นเกมดีกว่านะคะ <laughs> ไปนะคะไป โอ้ยจริงนะคะเมื่อกี้วัยรุ่นเยอะมากเลยค่ะ ปั่นจักรยานกันเป็นว่าเล่นเลยบึ้มบึ้มบึ้มเลยนะคะ ตอนนี้ก็เดินอยู่ในรถเมโทรแล้วนะคะ ถ้าเป็นโบกี้อย่างนี้จะสบายค่ะ เอ็งจะไปโบกี้ที่2นู่นนะคะ อันนี้โบกี้ที่3นะคะ เห็นไหมคะต้นสายจะไม่ค่อยมีคนนะคะ เราไปหาที่นั่งกันดีกว่าค่ะ ค่ะ ลงจากรถเมล์ปุ๊บนะคะ ฝนก็ตกหนักเลยนะคะ วันนี้มีร่มค่ะพกร่มไปตอนเช้า ซื้อร่มคันใหญ่แบบที่เป็นไม่ใช่ร่มพับนะคะ ก็เลยไม่ worry นะคะ แต่ว่ารองเท้าอาจจะเปียกนิดหน่อยอะค่ะ แต่ถ้าตกแค่นี้ไม่เท่าไหร่นะคะเฮ้ยถึงบ้านเวลานี้คือมันคนละ feel กับถึงบ้านบ่าย 4 โมงเลยนะคะ ไม่ได้มีเวลาทำอะไรมั่งค่ะ แล้วดูนะคะฝนตกโอ้ยมานะคะ คนประเทศนี้ไม่ค่อยนิยมกางร่มนะคะ ก็เปียกกันไปสิคะยังเป็นคนไทยนะคะ <laughs> ไม่ใช่คนต่างชาติ ที่จะต้องยอมเปียกฝนเพราะว่าเหมือนเพิ่งจะหายหวัดเสียงเพิ่งจะกลับมานี่แหละค่ะไปค่ะเป็นขนมนะคะเขาจะไปกล้าเดินกับหนุ่มนะคะ ไม่ไม่ค่ะไม่นี่ก็กำลังจะทำข้าวเย็นนะคะ อันนี้ก็คือลีสีปิรกะนะคะของที่นะคะ จะบอกว่าเป็นอาหารว่างหรือเปล่ายังก็ไม่แน่ใจนะคะยังก็จะอบไปด้วยค่ะ แล้วก็กินกับแล้วก็ทาเนยนะคะทากับเนยนะคะตอนที่มันอุ่นๆอร่อยนะคะ ว่าจะทำผัดกะเพราละค่ะ ก็จะมีเห็ดมันปูนะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอม แล้วก็เห็ดอันนี้ค่ะที่ยังซื้อมาตอนเมื่อวานนะคะ ที่มันลดราคานะคะ ไปตลาดนะคะแล้วเขาลดราคามาซื้อมา2กล่องนะคะ เห็ดตัวนี้ก็อร่อยนะคะ แต่ก่อนใส่ต้มยำบ่อยค่ะ ก็จะใส่ไปด้วยกันกับเห็ดมันปูเลยนะคะ เป็นผัดกะเพราใส่เห็ดเยอะมากเลยนะคะ วันนี้ แล้วเอี้ยงก็นำเห็ดลงมาใส่นะคะทั้งเห็ดมันปูแล้วก็เห็ดที่ซื้อมาจากตลาดด้วยล่ะค่ะ เต็มไปด้วยเห็ดเลยนะคะ นี่ยังไม่ได้ปรุงนะคะรับรองว่านี่กะเพราใส่เห็ดเยอะจริง ๆ ค่ะ อร่อยแน่เลยค่ะ ขอปรุงก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งก็ใส่เครื่องปรุงไปครบแล้วนะคะ ตอนนี้ รอบนี้ต้องใส่น้ำมันหอยด้วยค่ะ กลัวว่ามันจะไม่อร่อยนะคะ ทุกครั้งที่ทำไม่ค่อยได้ใส่นะคะน้ำมันหอยใส่แค่ซอสฝาเขียวแล้วก็ซีอิ๊วขาวแค่นั้นแหละค่ะ แต่วันนี้ต้องใส่หน่อยหนึ่งเพราะว่ามันเห็ดเยอะมากเลยนะคะ ยังไม่ชิมนะคะนี่ ไปแอบชิมน้ำมานะคะ เมื่อกี้น้ำเตผัดกะเพราใช่ไหมคะโอเคแล้วค่ะก็เลยใส่ใบกะเพราลงไปเลยนะคะวันนี้นี่ ได้เยอะมากเลยนะคะนี่ถ้ามันเหลือก็เอาไว้ห่อไปกินพรุ่งนี้เช้าก็ได้ค่ะ บางทีก็ ไม่รู้จะทำกับข้าวอะไรนะคะ ค่อยทอดไข่ดาวไปกับกะเพราใช่ไหมคะ หอมหอมค่ะ ออกหวานหวานหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ไม่เค็มค่ะ ยังไม่ก็ชอบให้มันเค็มเท่าไหร่ แล้วตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยโรงเรียนจีนแล้วนะคะ ผัดกะเพราของเอียงนี้คือ สงสัยว่ามันจะทำไม่นานหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะคะ เห็ด เหี่ยวไปแล้วค่ะ <laughs> แต่ก็อร่อยนะคะ มาละค่ะมากินด้วยกันนะคะ อันนี้ก็คือ อบเสร็จแล้วนะคะ ร้อนๆเลยนะคะที่ออกจากเตา แล้วยังก็กำลังนั่งกินอยู่2ชิ้นนี่แหละค่ะ ค่ะเอี้ยงเอามาการีนมาทาข้างหน้าเขานะคะ ต้องทามาการีนนะคะร้อนๆนี่มันจะได้แบบซึมเข้าไปในผิวด้วยค่ะเห็นไหมคะ อร่อยค่ะรีซิปีละกาของที่นี่อร่อยนะคะตอนแรกเอี้ยงก็กินไม่เป็นค่ะแต่หลังๆมาเริ่มกินเป็นแล้วนะคะ หลังจากที่กินข้าวเสร็จนะคะ เราก็ออกมาซื้อของนะคะ ก็ตอนนี้มาอยู่ที่ขนมปังละค่ะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเหมือนเดิมนะคะ แต่จะบอกว่า มาร้านนี้ดีกว่านะคะ ขนมปังอันนี้แหละค่ะที่เขาเรียกว่าแซมพูล่าอะไรนี่นะคะ ออกนิ่มๆดีนะคะหอมอร่อยค่ะ ไม่รู้ว่าทำยังไงนะคะพวกขนมปังบางอย่างที่แบบทำไม่ได้จริงๆนะคะ อย่างอันนี้นะคะ ยังไม่สามารถทำได้นะคะ แต่เขาใช้แบบว่าเครื่องทำได้นะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ อุ้ย อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ก็ น่าอร่อยค่ะ อร่อยหมดเลยนะคะพวกนี้ให้พลังงานดีด้วยนะคะ ประมาณนี้ละค่ะ ราคาก็จะแพงออกมาอีกนิดนึง ไม่เข้าใจปลาอันนี้นะคะ ปลาครึ่งซีกเองนะคะ ราคาแพงนะคะ นี่นะคะเขามีอยู่หลายราคานะคะแก้วก็ไม่เข้าใจนะคะทั้งๆที่ว่าเขาขายแค่ ครึ่งหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ตัวหนึ่งนะคะทำไมแพงแพงก็ไม่รู้นะคะ จะบอกว่าเป็นปลาเค็มหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้อีกอันหนึ่งขายแพงนะคะ นี่คือเซลล์แล้วนะคะ นี่ราคาเซลล์แล้ว ไม่เข้าใจค่ะ อันนี้ก็ลดราคานะคะ มันเป็นปลาไว้กินกับอะไรก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าเป็น ปลาทั้งตัว บางทีอาจจะเป็นแค่ครึ่งตัวนะคะ ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะคะ